เอาที่มันใส่ได้ ตรงไหนก็ได้
ทรงตรงหรือหางปลาหนูจะเดินยากด้วยหางปลางั้นเอาเป็นตรงดีกว่านะ
อืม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 
ตรง
เย็บ
แต่ว่าชุดชุดชุดที่แต่งหน้าถ่ายรูปคือสวยเลยนะ บอกแค่เดียว
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะแม่
ไม่บอกหรอกไม่ให้ดูหรอก
โอเคจบ
ไม่ให้ดูหรอก คือตัสมาก
มีคนถามถึงเฟลอะงงมาก โอ้ my god
อันนี้ของมีมีไงพี่โก้กวนกาล่า
อ่ะส่งมาเดี๋ยวจะได้ส่งให้ชาวบ้านเขาดู
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวรอบชุดว่ายน้ำจะตัดให้อีก
อ่ะ
ชุดว่ายน้ำไม่ต้องตัดไหมอ่ะเธอเอาง่ายเอาง่ายๆก็ได้เพราะมันไปประกวดเช้าแต่แต่อยากให้ทำอีสานครีเอทีฟมากกว่าเนาะ
อื
อ่ะเดี๋ยวแม่โทรดีกว่าแม่โทรดีกว่า
มอืม
แม่ คือคือ รอบชุดว่ายน้ำอ่ะ
ยังไงอยากให้โลกรู้
รอบชุดรอบชุดว่ายน้ำอ่ะหนูว่าใส่อะไรก็ได้แต่แต่แต่รอบอีสานครีเอทีฟอะอยากอยากให้นางได้ใส่สวยหน่อยเหมือนกันนะ
อืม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 โอ้
เออ อ๋อให้พี่เกมทำได้ได้ค่ะแม่ได้ค่ะค่ะ เออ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 ได้ได้แม่โอเค ขอบได้ ได้ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
อืมเยี่ยมไปเลย
ตอนแรกก็ลอนผมดีอยู่นะ ไม่แปลกใจเลยว่าตอนประกวดทำไมผมถึงคลายเกือบหมด
โอ้ยตลก โอ้ยนึกว่าน้ำมา ไฮ ทุกคนคะ ทานข้าวหรือยังอ่ะ
หนูว่าหน้าแบงค์มันตอบเลยเนาะพี่กอฟ
โอ้
โอเคหมดเลยเหรอ
อืม อืม